6 เคล็ดลับลดความอ้วนเมื่อย่างเข้าวัยทอง 1. ปรับพฤติกรรมการกินครับผม แน่นอนครับถ้าเรายังตามใจปากครับกินทุกอย่างที่อยากกินในขณะที่ระบบเผาผลาญในร่างกายของเราทำงานได้น้อยนะครับน้ำหนักตัวของเราก็จะพุ่งพรวดอย่างไม่ต้องสงสัยเลยครับฉะนั้นครับหากอยากจะหยุดตัวเลขบนเครื่องชั่งน้ำหนักครับให้อยู่ในระดับที่พอใจครับเราก็ต้องเลือกกินอาหารให้ถูกกับวัยด้วยครับเน้นกิน ผักผลไม้และอาหารแคลอรี่ต่ำครับแทนอาหารประเภทแป้งหรือไขมันของหวานทุกอย่างครับก็พยายามลดแล้วก็หันมารับประทานพวกธัญพืชที่มีวิตามินและคุณค่าทางสารอาหารที่มากกว่าครับซึ่งในช่วงแรกครับอาจจะปรับตัวยากหน่อยแต่ก็ลองลดปริมาณอาหารที่เคยกินเมื่อร่างกายเริ่มคุ้นชินกับพฤติกรรมการกินแบบใหม่นะครับก็จะค่อยตัดอาหารที่มีประโยชน์บางรายออกไปทีละน้อยครับก็เหลือแต่อาหารเพื่อสุขภาพทั้งหมดก็จะทำให้เราลดน้ำหนักได้ไม่ยากครับผม 2. เลี่ยงน้ำตาลทรายขาวครับผม ไม่เพียงแต่อาหารประเภทไขมันแป้งและของหวานเท่านั้นที่ควรต้องควบคุมครับแต่อาหารที่มีน้ำตาลทรายขาวเป็นส่วนประกอบก็ควรเลี่ยงด้วยเช่นกันครับเพราะนอกจากน้ำตาลทรายขาวจะเพิ่มน้ำหนักให้เราได้เรื่อยๆแล้วครับสารอาหารในน้ำตาลทรายขาวครับก็ยังมีผลต่อฮอร์โมนในร่างกายของเราครับทำให้ฮอร์โมนเหล่านี้อ่อนแอแปรปรวนจนในที่สุดครับก็เกิดปัญหาสุขภาพตามมาครับหลักที่เห็นได้ชัดก็คือรูปร่างและน้ำหนักตัวของเราจะขยายขึ้นดังนั้นเพื่อหุ่นที่ผอมและสุขภาพที่ดีครับเราควรเลี่ยงอาหารที่มีส่วนประกอบของน้ำตาลทรายขาวด้วยครับถ้างดได้เลยยิ่งดีก็จะทำให้นะครับ รูปร่างของเราเปลี่ยนแปลงจากน้ำหนักที่ขึ้นทำให้ลดลงได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับเพื่อนๆทุกคน 3. ขยับตัวให้มากกว่าเดิมครับผม พอเริ่มเข้าสู่ช่วงวัยหมดประจำเดือนครับระบบเผาผลาญในร่างกายก็เริ่มถดถอยลงเช่นเดียวกันทำให้เราควบคุมน้ำหนักได้ยากกว่าเมื่อตอนสาวๆครับฉะนั้นเพื่อช่วยให้ร่างกายมีโอกาสได้เผาผลาญไขมันออกไปบ้างครับก็ควรต้องขยับร่างกายบ่อยๆอาจจะเพิ่มกิจกรรมออกกำลังกายเบาๆวันละ15นาทีเข้าไปในชีวิตประจำวันหรือเดินย่อยหลังมื้ออาหารเย็นสัก3วันต่อสัปดาห์ครับรวมทั้งพยายามหากิจกรรมที่ได้ขยับเขยื้อนร่างกายบ่อยก็จะทำให้น้ำหนักของเราลดลงแถมระบบเผาผลาญของเราดีอีกด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคน 4. กินโปรตีนให้มากขึ้นครับผม โปรตีนครับเป็นอาหารที่ดีต่อระบบเผาผลาญเป็นอย่างมากครับเนื่องจากจะช่วยให้ร่างกายอิ่มได้นานขึ้นกินโปรตีนแล้วอยู่ท้องมากกว่ากินไขมันหรืออาหารประเภทแป้งครับจึงช่วยยับยั้งครับอาการอยากอาหารของเราได้ด้วยครับอาหารที่มีโปรตีนสูงก็ได้แก่ไข่ขาวอกไก่ผักใบเขียวปลาถั่วและธัญพืชและก็พวกเห็ดต่างๆนะครับเพื่อนๆทุกคน 5. เน้นผักทุกมื้ออาหารครับผม ไม่ว่าจะอยู่ในวัยไหนครับก็ควรต้องกินผักผลไม้ให้เยอะกว่าอาหารประเภทแป้งอยู่แล้วเพราะถึงยังไงผักก็มีประโยชน์กับร่างกายมากกว่าครับโดยเฉพาะนะครับเริ่มมีปัญหาระบบเผาผลาญครับก็ยิ่งต้องเสริมผักและผลไม้ลงไปในทุกมื้ออาหารมากขึ้นเพราะผักผลไม้ครับอุดมไปด้วยไฟเบอร์ถ้าเป็นไปได้ครับควรต้องรับประทานผักในปริมาณที่มากกว่าข้าวหรืออาหารประเภทแป้งทุกชนิดไปเลยครับเพื่อให้ร่างกายไม่ต้องรับภาระเรื่องน้ำหนักเกินและเพื่อให้ระบบการย่อยอาหารทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับเพื่อนๆทุกคน 6. พักผ่อนให้เพียงพอครับผม แค่นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอทุกคืนก็สามารถช่วยให้ร่างกายลดอากาศน้ำหนักตัวเกินได้นะครับเพราะว่าเมื่อร่างกายได้รับการพักผ่อนอย่างเต็มที่ฮอร์โมนคอร์ติซอลครับซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยควบคุมระบบเมตาบอลิซึมของคาร์โบไฮเดรตก็จะคงที่นะครับไม่แปรปรวนจนทำให้เรารู้สึกหิวและเครียดครับตื่นเช้ามาก็รู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าครับแต่ทั้งนี้ครับการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอก็ไม่ใช่การนอนดึกตื่นสายนะครับแต่ต้องนอนตั้งแต่หัวค่ำเพราะเป็นเวลาที่ร่างกายครับควรได้พักผ่อนนั่นเองนะครับผม แล้วครับใครนะครับที่ยังไม่เคยปั่นน้ำผักผลไม้และอยากที่จะปั่นน้ำผักผลไม้ผมก็แนะนำครับคู่มือน้ำผักผลไม้ครับที่มีสูตรถึง100สูตรครับในสูตรในคู่มือนะครับก็จะมี การปั่นน้ำผักผลไม้ดูแลสุขภาพของเราคนที่เป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันภูมิแพ้หอบหืดเป็นโรคต่างครับก็สามารถปั่นน้ำผักผลไม้รวมถึงครับสูตรลดความอ้วนอีกนะครับเพื่อนๆรวมถึงสูตรช่วยบำรุงผิวพรรณลดฝ้ากระจุดด่างดำครับสำหรับใครที่อยากจะปั่นแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มปั่นยังไงก็แนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ครับแล้วก็ แนะนำผลิตภัณฑ์ อีกชนิดหนึ่งครับผมที่เป็นชุดหน้าใสที่ผมใช้เมื่อ ตอนที่ผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าถึงขั้นเสียโฉมครับหมอก็บอกว่าผมไม่สามารถหายกลับมาได้แต่ผมก็ใช้ครับการปั่นน้ำผักผลไม้และก็การทานอาหารสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายแล้วก็ใช้ครีมชุดนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อนๆก็เป็นชุดหน้าใสครับผมก็จะมีสบู่ น้ำมันแล้วก็ ครีมนะครับผมก็ช่วยดูแลผิวพรรณของผมตอนที่หน้าโดนไฟนะครับเพื่อนๆ ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเพราะว่า สุขภาพของเราอ่ะภายในดีแล้วครับสุขภาพภายนอกครับก็ต้องบำรุงและดูแลครับผมก็จะถ้าเราดูแลทั้งภายในดูแลทั้งภายนอกครับก็จะทำให้ผิวพรรณของเราดีจะอายุ50 60ก็ยังดูดีได้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ ดูแลสุขภาพครับมันก็ตอบโจทย์ทำให้ผิวพรรณของเราดีถ้าเพื่อนๆดูแลสุขภาพดีรับรองครับผิวพรรณดีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทุกคน <laughs>